ค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ ช่วงนี้พบกับนิทานกฎแห่งกรรมนะคะ เรื่องราวของนิทาน ที่สามารถสะท้อนในเรื่องของกรรมดีแล้วก็กรรมชั่ว สามารถจะทำให้น้องๆเข้าใจได้ดีถึงความเป็นมาเป็นไปในครรลองของคำว่า กฎแห่งกรรมนั่นเองนะคะ น้องๆคะ คำว่าแม่นะคะ คำคำนี้ก็คงจะไม่มีใครนะคะที่จะไม่รู้จัก แต่ถ้าว่าใคร จะเข้าใจความหมายของคำคำนี้ได้ลึกซึ้งมากกว่ากัน แค่หลายคนนะคะบอกว่า แม่คือผู้หญิงที่ให้กำเนิดแก่เรา แม่คือผู้ให้ชีวิตเลือดเนื้อ แล้วก็วิญญาณแก่ผู้ที่ชื่อว่าเป็นลูก และแม่คือทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิต น้องๆเคยให้อะไรกับท่านบ้างคะ และบุคคลที่เราจะนำมาถ่ายทอดให้ทุกคนฟังในวันนี้ น้องๆลองฟังดูนะคะว่า ชายผู้นี้ เขาได้ตอบแทนบุญคุณ ในทางลบนะคะ และผลกรรมที่เขาทำนั้น มันสนองตอบคืนกลับมาหาเขาอย่างรวดเร็วเหลือเกิน ฟังดูนะคะณทุ่งกระจาน จังหวัดหนึ่งทางภาคอีสาน มันคือทุ่งอันกว้างใหญ่ เต็มไปด้วยท้องนา มองดูสุดลูกหูลูกตา ในที่นาของทุ่งกระจานแห่งนี้ มันมีที่นาของ ป้าสวย หญิงม่ายในหมู่บ้าน หลังจากที่สามีของป้าสวยได้เสียชีวิต ป้าสวยก็ไม่ได้แต่งงานกับผู้ชายอื่นๆอีกเลย ทั้งๆที่ พอแค่ป้าสวยตกพุ่มไม้ ก็มีผู้ชายไม่ว่าจะเป็นหนุ่มโสดซิงซิงที่ไม่เคยมีเมียมาก่อน ได้มายื่นข้อเสนอ ก็เห็นว่ามีลูกคงจะลำบากก็เลยอยากจะเลี้ยงดูลูกของสวยอีกแรงหนึ่งน่ะ ไม่เอาหรอกจ้า ชาติเนี้ย เกิดมาน่ะฉันมีพ่อของเจ้าโทนคนเดียวเป็นสามีก็เพียงพอแล้วล่ะ ก็เพราะว่า ป้าสวยแกมีรูปร่างหน้าตาสะสวยสมชื่อนั่นเอง จึงทำให้มีหนุ่มใหญ่พ่อไม้ ก็ยังมีมาติดพันกันไม่น้อย แต่ทุกรายที่มาเสนอ ก็ต้องหน้าจ๋อยกลับไปทุกราย ไม่มีใครสมหวังเลยแม้แต่คนเดียว ป้าสวยยืนกรานคำเดียวว่า ยังไง ก็ไม่มีงานแต่งงานหรือว่าสามีคนที่สองอย่างแน่นอน และความรักที่ป้าสวยมีต่อลูกชาย สายเลือดของสามีผู้จากไป ทำให้ตัดใจที่จะขอครองม่ายไปจนกว่าจะตาย เป็นคำยืนยันอย่างแน่นอนแล้ว ป้าสวยก็ตั้งหน้าตั้งตาเลี้ยงเจ้าโทน ลูกชายของเธอจนกระทั่งเติบใหญ่ จะว่าไปแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าความขาดหายที่โทนเกิดมาไม่มีพ่อ ไม่มีพี่น้อง มีแต่แม่เพียงคนเดียว แม่สวยของเขาจึงเอาใจใส่ชนิดมดไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเลยทีเดียว แม้ว่าลูกชายคนเดียวของป้าสวยต้องการสิ่งใด ป้าสวยจะต้องหามาให้ได้ ไม่ว่าสิ่งนั้นป้าสวยจะแลกมันมาด้วยหยาดเหงื่อหรือว่าความลำบากก็ตาม ตามใจลูกมากไปน่ะเดี๋ยวจะเสียคนนะแม่สวย เพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงรู้สึกเป็นห่วงเมื่อเห็นป้าสวยตามใจเจ้าโทน จนเกรงว่าต่อไปจะเสียคนเข้าให้ มันก็น่าสงสารนะพี่เจ้าโทนน่ะมันมีพ่อแม่พี่น้องที่ไหนนอกจากแม่มันคนเดียวน่ะ มันก็จริงไม่เถียงหรอกนะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราผู้เป็นแม่จะต้องตามใจมันทุกเรื่องนี่นา เอาเถอะ สักวันสิ่งที่อยู่รอบข้างจะสอนเขาให้เข้าใจเองแหละ ก็หวั่นแต่ว่าเมื่อถึงวันนั้นน่ะ เจ้าโทนมันจะตั้งตัวไม่ทันนะสิ ทั้งหมดนั้นก็คือคำของเพื่อนบ้านที่ต่างเป็นห่วงเป็นใยในความเป็นอยู่ของสองแม่ลูก แล้วมันก็น่าเป็นห่วงน้อยอยู่เสมอไหร่ล่ะ ก็เมื่อเจ้าโทนได้เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ ความคิดของเขายังคงเหมือนเดิม นิสัยที่ชอบเอาแต่ใจตัวเองก็ยังเหมือนเดิม ไม่ว่าเจ้าโทนจะต้องการสิ่งใด เขาจะต้องออกปาก ขอจากแม่ เขาอยากจะทำอะไร ก็ออกปากใช้แม่ของเขานั่นเอง พอไม่ได้ดั่งใจก็จะเกิดอาการหงุดหงิดขัดใจเขาทีไร ก็จะมีเรื่องทุกทีไป จากเมื่อก่อนตอนที่เจ้าโทนยังเด็ก มักจะขอสิ่งของของเล่นตามประสาของเด็กทั่วๆไป และเมื่อแม่หามาได้ เจ้าโทนก็จะเล่นจนเบื่อ แล้วก็จะขว้างทิ้งหาของเล่นแนวใหม่ พอเติบโตขึ้นมา เขาก็ยังใช้แม่เป็นผู้หาสิ่งที่เขาต้องการมาให้ เขารู้จักดื่มเหล้าแล้วก็เสพสิ่งเสพติดประเภทบุหรี่ และที่สำคัญ คือเจ้าโทน ติดกัญชา ตอนแรกป้าสวยนึกว่าโทนติดบุหรี่เท่านั้น เพราะว่าเขาเอากัญชายัดไส้บุหรี่แล้วก็สูบ แต่ว่าป้าสวยก็มารู้ภายหลัง แกลมแทบจับ แต่ก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่ามารู้สึกตัวก็สาย เนื่องจากเจ้าโทนติดสารเสพติดชนิดนี้หนักกว่าพวกเหล้าเป็นไหนๆ เวลาที่เจ้าโทนได้เสกมัน อารมณ์ของเขาก็จะมีความสุข มีเสียงหัวเราะ ฟังแล้ว ป้าสวยยังเคลิ้มไปตาม เห็นว่าลูกชายไม่ทุกข์ร้อน แต่พอถึงเวลาที่เขาไม่มีมันขึ้นมา อาการทะมึงทึงก้าวร้าว ก็มีปรากฏให้เห็น เจ้าโทนเจออะไรขวางหูขวางตาไปหมด แม้กระทั่งบันไดจะขึ้นบ้าน เจ้าโทนยังพานโกรธมันเลย กัญชาเป็นยาเสพติดผิดกฎหมายชนิดหนึ่ง ดังนั้นจะเสพจะขายจะเก็บมัน ก็จะต้องซ่อนเอาไว้อย่างมิดชิด และเจ้าโทนก็มีกลุ่มนักติดสารเสพติดพวกนี้ มันคือ พวกของเจ้าชาญ หลานกำนันสวง ผู้กว้างใหญ่ในตำบลนั้นนั่นแหละ ตัวเก๋าเลยเชียว มันหาสถานที่เหมาะเจาะในการรวมพลคนสูบกัญชาเอาไว้ในห้างนา ห่างไกลตาชาวบ้าน และเจ้าโทนจะไปคลุกอยู่กับพวกขี้ยาเหล่านั้น ว่ากันว่า ไอ้ชาญหลานชายกำนันสวงนี่แหละ เป็นตัวการวางจำหน่ายกัญชาอัดแท่งขาย สร้างรายได้ให้กับกำนันสวงไม่น้อย ไม่คิดว่าต่อมา เจ้าชาญเองนั่นแหละ ติดกัญชางอมแงมโงหัวไม่ขึ้นซะเอง เจ้าชาญ เป็นลูกพี่ชายของกำนันสวง และพี่ชายกำนันสวงอดีตเสือเก่าที่จี้ปล้นมาจนชื่อเสียงโด่งดัง ที่พ่อของชาญไม่ยอมลงสมัครรับเลือกเป็นกำนันซะเอง แต่กลับอยู่เบื้องหลัง ก็เพราะว่า ไม่อยากจะเข้ามาสู่วงจรปราบปรามลูกน้องเก่าของแก แต่เมื่อเห็นน้องชายต้องการหน้าตาทางสังคมชนบท พ่อของชาญจึงสนับสนุน และกำนันสวงก็ได้เป็นกำนันสมใจนึก ไม่คิดฝันว่า กำนันสวงจะมุ่งขยายเครือข่ายยาเสพติดชนิดนี้ ถึงขั้น ต้องใช้หลานตัวเองเป็นแม่ข่าย แล้วคนขายก็กลายเป็นคนเสพ ครั้นทางกำนันสวงหมดอำนาจเพราะว่าคนรุ่นใหม่ก้าวขึ้นเป็นใหญ่แทน เจ้าชาญ ก็เลยต้องตกอยู่ในสภาพ คนติดกัญชา เจ้าโทนเป็นเด็กรุ่นน้อง เพราะว่าชาญเห็นว่าเจ้าโทนสามารถตัดสินใจอะไรได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังเหมือนเด็กหนุ่มคนอื่น เขาจึงหลอกให้เจ้าโทนมาสูบกัญชาพอเจ้าโทนติด ก็ใช้ขนส่งสินค้านรกนี้ให้ พอถึงคราวชะตาอับ พรรคพวกของเจ้าชาญหลายคนถูกตำรวจจับรวบไปได้ โชคดีที่ไม่มีใครซัดทอดมาถึงเขาเขาจึงรอดพ้นอาญาไปได้ การที่เจ้าชาญไม่ได้ติดคุกเพราะกรรมที่สร้าง มันก็ไม่ได้หมายความว่า เขาจะอยู่ได้อย่างสงบ เพราะอย่างน้อย ไร่กัญชาที่เขาแอบปลูกเอาไว้บนเขา ก็ถูกทางหน่วยปราบปรามทำลายยาเสพติดเข้าไปเผาทำลาย ทำให้กัญชาหายากยิ่ง ไอ้โทน ทำไมเอ็งโง่อย่างนี้วะ ไร่เอ็งก็มีนี่นาที่ทุ่งกระจานเยอะแยะปลูกกัญชาเลยเป็นไง เจ้าชาญได้เอ่ยขึ้น เมื่อเขาล้วงเข้าไปเอากัญชามาหั่นซอยเป็นฝอยผสมกับบุหรี่ ก่อนจะใช้อุปกรณ์ในการเสพจัดการ ใครจะกล้าล่ะพี่ชาญ ทำไมวะ ทุ่งกระจานน่ะมันถิ่นของใคร อ๋อเอ็งกลัวกำนันคนใหม่หรือไงวะ แล้วใครไม่กลัวมันล่ะมันจับด่านะส่งอำเภอตลอดไม่เลือกลูกท่านหลานเธอ และพี่ชาญล่ะที่ของพี่ที่เชิงเขาก็ออกจะเยอะแยะ เยอะที่ไหนล่ะนั่นน่ะมันที่สาธารณะทั้งนั้นแหละ อ้าวแต่ก่อนมันก็เป็นที่ปลูกกัญชาของพวกพี่นี่นา ก็ตอนนั้นน่ะ อาสวงของข้ายังอยู่เว้ย ก็ไม่มีใครกล้าที่จะทำอะไรนะสิ นั่นเห็นไหมล่ะพี่ชาญยังยอมรับ ที่จริงนิสัยของเจ้าโทนไม่เคยยอมใครหรอกนะ แต่พอกำนันคนใหม่เอาจริงเพราะว่าหลายครั้งหลายหนแล้ว ที่เจ้าโทนถูกลากเข้าสังเตเพราะว่าถูกจับในฐานะที่ครอบครองยาเสพติดประเภทกัญชาเอาไว้เสพ ดีนะที่ไม่แจ้งข้อหาเอาไว้เพื่อจำหน่าย คนเดือดร้อน ก็ไม่ใช่ใคร ป้าสวยแม่ของเจ้าโทนนั่นแหละ ว่ากันว่า กำนันคนใหม่ ที่ดุดันเรื่องเถนตรง ก็เคยแอบรักแม่ของเจ้าโทนมาก่อน ก่อนที่แม่ของเขาจะมาแต่งงานกับพ่อ กำนันคนใหม่ ก็เคยเที่ยวไล่เที่ยวขึกมากับพ่อของเจ้าโทนแล้ว แล้วป้าสวยก็เลือกแต่งงานกับพ่อ ดังนั้น หากจะนับกันจริงๆ พ่อกำนันคนใหม่ ก็เท่ากับเป็นเพื่อนรักเก่าของพ่อเจ้าโทนเอง แม้ว่าจะเป็นคู่แข่งกัน แต่เมื่อพ่ายแพ้ ก็ไม่ถือกันแล้วก็ไม่ติดใจกัน พอพ่อของเจ้าโทนตายใหม่ๆ เขาคนนี้ก็เคยมาทาบทามอยากจะแต่งงานกับแม่สวย แต่ก็ด้วยเหตุผลดังกล่าวนั่นแหละ ทำให้ต้องอกตรมมาถึงวันนี้ หลายครั้งกำนันคนใหม่ ได้บุกเข้าจับแก๊งสูบกัญชา โดยมีเจ้าชาญและโทนเป็นตัวหลัก พวกของเจ้าชาญยังสลึมสลือเพราะว่าพิษของกัญชา พอเห็นหมาตาเข้าเท่านั้น อาการของความมึนเมาแทบจะปลิดทิ้งไม่อยากจะแสดงให้พวกเจ้าหน้าที่จับได้ สืบทราบเบาะแสว่าพวกเอ็งมั่วกัญชา กำนันคนใหม่ ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุม มั่วสุมอะไรล่ะกำนันพูดให้ดีๆหน่อยนะเดี๋ยวก็โดนฟ้องกลับฐานะหมิ่นประมาทประชาชนนะ ตอบโต้ได้สวยงามตามสไตล์ของเจ้าชาญ ซึ่งพอจะทราบเรื่องตัวบทกฎหมายอยู่ไม่น้อย กำนันคนใหม่ยิ้มกว้างๆอย่างไม่หวั่นเกรง แล้วพวกเอ็งน่ะมั่วสุมกันจริงหรือเปล่าล่ะ ไม่จริง เจ้าชาญตอบเสียงแข็งทีเดียว คุณตำรวจคุณน่ะเพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ที่สถานีตำรวจแห่งนี้กระมังถึงไม่รู้ว่าผมเป็นใคร ท่าทางของเจ้าชาญยิ่งใหญ่ แทบจะคับทุ่งกระจาเลยทีเดียว นายตำรวจหนุ่มอมยิ้มพร้อมกับตอบว่า ย้ายมานานแล้วแต่ก็ยังไม่รู้นะว่าคุณเป็นใครแต่อีกไม่นานเราอาจจะทำความรู้จักกันได้ดีกว่านี้ นายชาญแสยะยิ้มก่อนจะมีเสียงเล็ดลอดออกมาจากปากของเขา มันแน่นอนอยู่แล้ว เจ้าชาญกับพวกรวมทั้งเจ้าโทน ถูกส่งโรงพักรับโทษตามระเบียบ แม้ว่าเจ้าโทน จะมีลูกมีเมียแล้ว แต่เขาก็ยังติดกัญชาอยู่ดี จากที่เคยทะเลาะเฉพาะกับแม่ เจ้าโทน ก็หันมาเล่นงานเมียกับลูก ซึ่งเท่ากับว่า มีคนมาเป็นที่รองรับอารมณ์ให้เขาเพิ่มเติมขึ้นอีก เวลาได้ผ่านไป ตอนนี้ ป้าสวยแม่ของเจ้าโทน ได้แก่จนกลายเป็นย่าสวยของหลานไปแล้ว แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงก็คือ เวลาเจ้าโทนเสี้ยนกัญชา เขาจะตบจะเตะ แล้วก็ตีทั้งแม่และเมีย กระทั่งครั้งนี้ พวกเพื่อนบ้านต้องเข้าไประงับเหตุ เนื่องจากทนต่อพฤติกรรมโหดของเขาที่ทำต่อแม่บังเกิดเกล้าไม่ได้ ยายสวยป่วยกระเสาะกระแสะมานาน บังเอิญลูกสะใภ้ไม่อยู่บ้าน หลานๆก็ออกไปทำงานในไร่กันหมด เจ้าโทนได้เดินมาหาของที่เขาต้องการไม่เจอ ก็เลยพานหาเรื่องกับแม่ของตัวเอง ข้าถามว่าของของข้าอยู่ไหน เอ็งเอาไปทิ้งใช่ไหมอีแก่ แม่ไม่เห็นจริงๆนะลูกเอ้ย เอ็งแกล้งใช่ไหม เอาของข้าคืนมาซะดีๆอยากเจ็บตัวใช่ไหม และแล้ว เจ้าโทนก็ได้เตะแม่ของมันทันที โอ๊ยแม่เจ็บนะลูก ตายไปซะเลยก็ดี ยายสวยได้ปล่อยให้เจ้าโทนทั้งเตะตีจนสะบักสะบอม เลือดไหลกลบปาก ป่านนั้นก็ยังไม่คิดหนี ชาวบ้านทนไม่ไหวจึงเข้าขัดขวาง เอ็งจะมากไปแล้วนะไอ้โทน เอ็งลองโดนตีนข้าดูบ้างสิ จะเจ็บแค่ไหน แล้วเจ้าโทนก็ได้ลิ้มรสชาติของแข้งเปล่าๆของเพื่อนบ้านรายนั้น แม้ว่ายายสวยจะบอบช้ำเพราะว่าแรงเท้าของลูกชาย แต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะเอาโทษโกรธลูก ยังเป็นห่วงร้องห้าม อย่าทำลูกของแกเลย ถือว่ายังดี ที่เมื่อถูกเพื่อนบ้านสั่งสอนแล้ว เจ้าโทนหายอยากกัญชาสำนึกผิดได้ จะด้วยความรู้สึกที่ออกมาจากข้างในหัวใจ หรือเพราะว่าหวาดกลัวชาวบ้านจะลงโทษไม่ทราบได้ เจ้าโทน ยอมคลานเข้าไปกราบเท้าแม่ของตัวเอง ลูกขอโทษจ้ะแม่จ๋า ต่อไปเนี้ย ลูกจะเลิกเสพกัญชาตลอดชีวิต ลูกสำนึกผิดแล้วล่ะ เขาคร่ำครวญด้วยความสำนึกจริงๆ หรือว่าแค่เพียงแก้หน้าอายไม่ทราบได้ จึงทำให้มีเสียงเพื่อนบ้านคนหนึ่งในจำนวนที่มามุงดูพูดขึ้นว่า มันจะให้แน่ใจได้ยังไงว่าเองจะไม่ทำแม่ของเองอีกน่ะ ผมจะขอสาบาน หากว่าผมทำให้แม่เจ็บอีก หรือทำให้แม่น้ำตาร่วง ขอให้ผมตายด้วยคมหอกคมดาบ อย่า อย่าสาบานอย่างนั้นลูก เสียงของยายสวยร้องห้ามปราม ไม่ยอมให้ลูกชายเอ่ยปากสาบาน แต่ดูเหมือนแม่ยิ่งห้าม ก็เป็นการกระตุ้น ให้เจ้าโทนพูดซ้ำอีก แม้แต่หากว่าผมกลับไปแตะต้องกัญชาอีก ก็ให้ผมตายในวันนั้น อย่าให้ถึงข้ามคืน สิ้นเสียงของเจ้าโทน ชาวบ้านหลายคนอาจจะโล่งอก แต่ยายสวยกลับวิตกกังวล บอกให้เจ้าโทน ถอนคำสาบานเถอะลูก แม่ไม่รับ กลับเป็นการตอกย้ำให้เจ้าโทนยิ่งยืนยันเข้าไปอีก จริงๆนะแม่ เชื่อไอ้โทนลูกคนนี้เถอะ หากผมกลับไปแตะต้องกัญชาอีก นับตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้ ขอให้ผมตายเป็นผี ด้วยคมหอกดาบ อย่าให้มีลมหายใจชั่วค่ำคืนที่ผมแตะต้องมัน ความคืบหน้าของคำสาบานของเจ้าโทน ดูเหมือนจะเกิดขึ้นเป็นจริงขึ้นมา ให้ชาวบ้านได้เห็น เขาเลิกสูบกัญชาจริงๆ แต่กว่าที่เขาจะเอาชนะมันได้ ก็เล่นเอาเยสวย แทบน้ำตาจะเหือดแห้งไม่มีเหลือ เพราะอารมณ์ที่ไม่คงที่ ระหว่างที่เจ้าโทนพยายามเลิกสูบกัญชา แต่เขาก็สามารถเอาชนะมันได้ อย่างน่าภาคภูมิใจ เหลือเพียงเหล้าเท่านั้น ที่ยังได้ยินเขาเอะอะโวยวายอยู่ แต่มันก็ยังดีเพราะว่าไม่ผิดกฎหมาย ยายสวยพอจะมีความสุขอยู่บ้าง โดยไม่คาดฝันว่าสิ่งที่เจ้าโทนเลิกมาอย่างยากลำบาก มันจะหวนกลับมาใหม่ โดยที่เขาเองก็ไม่ได้ตั้งใจ หลังจากที่เจ้าชาญ ได้ออกจากคุกมา หลังจากที่ไปรับกรรมเพราะว่าถูกจับ ข้อหามีกัญชาไว้ในครอบครอง แม้ว่ามันจะไม่มาก แต่ก็ไม่ใช่จำนวนที่มีเอาไว้เพื่อเสพ จึงถูกนำเข้าสังเต ไอ้โทน เราไประลึกถึงความหลังกันหน่อยไหมล่ะเพื่อน ไม่เอาแล้วล่ะพี่ชาญ ทำไมวะ ก็ผมน่ะให้คำสาบานกับแม่เอาไว้แล้วนะสิ ปะโทไอ้โทนเอ็งนี่หัวโบราณจริงๆนะสบงสาบานอะไรวะเขาหลอกเด็กเว้ย ตอนแรก เจ้าโทนคิดว่าจะไม่แตะต้องกัญชา ตามที่ได้ให้คำสาบานเอาไว้ต่อหน้าแม่ของเขา แต่เพราะว่าความสัมพันธ์ที่มีกับกัญชามาเนิ่นนาน ประกอบกับเจ้าชาญใช้ไม้เด็ด หรือว่าเองน่ะรังเกียจข้าว่าข้าเป็นคนขี้คุก ไม่อยากจะคบกับข้าใช่ไหมวะ นิสัยของเจ้าโทนเป็นคนรักเพื่อนรักพ้อง เมื่อโดนเข้าลักษณะนี้ เขาจึงต้องจำยอม เดินตามหลังของเจ้าชาญ ไปยังห้างนาที่เก่า เจ้าชาญยกบ้องกัญชาออกมา พร้อมกับหั่นผสมยาฉุน พอได้ที่ ก็จุดไฟผ่านบ้องเข้าปอดพ่นควัน คนที่เคยติดสิ่งใด พอได้รับแรงกระตุ้น แม้ว่าเจ้าโทนจะใจเด็ดเดี่ยว แต่หลายอย่างมาผสมผสานกัน ทำให้เขาต้องโอนอ่อนผ่อนไปตามแรงโน้มน้าว แล้วก็หันกลับไปสูบมันอย่างหลงสติ โดยใช้คำแก้ตัวว่า แม่ ขอเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแหละ และพอเขาได้สูบครั้งหนึ่ง มันก็มีครั้งที่สองสามสี่ตามมา คราวนี้นานๆที โทนถึงได้ลิ้มรสสิ่งที่เคยติดมานาน เขาก็เลยสำราญไปกับรสชาติ สิ่งที่เขาบอกว่าจะไม่มีวันแตะต้องมันอีกแล้ว โทนมึนเมากัญชากับรสชาติสิ่งที่เขาบอกว่า จะไม่มีวันแตะต้องมันอีก เขามึนกัญชาและรู้ตัวว่าจะไม่กลับบ้าน เพราะว่ารู้สึกอายหากชาวบ้านใกล้เคียงได้รู้สิ่งที่เขาปฏิญาณ ว่าจะไม่แตะต้องมัน เขาเหมือนกลับไปเป็นคนพ่ายแพ้ ไม่รักษาคำพูด จนกระทั่งถึงพลบค่ำนั่นแหละ เขาถึงเดินเข้าบ้าน พอเจ้าโทนจะเข้าบ้าน ความกลัว ได้แล่นเข้าจับขั้วหัวใจของเขาอย่างคาดไม่ถึง หากผมผิดคำสาบาน ขอให้ตายใต้คมหอกคมดาบ มันผุดขึ้นมา ในมโนสำนึกของเจ้าโทนในวินาทีนั้น อยากจะป้องกันคำสาบาน คิดได้ว่าที่บ้านของเขาก็มีดาบเล่มเก่าๆอยู่เล่มหนึ่ง หากว่าเขาให้ใครนำสิ่งนี้ออกนอกบ้านซะ พ้นคืนนี้ไปได้ ก็จะพ้นอาถรรพ์ได้ คิดได้ดังนั้น เจ้าโทนจึงให้คนไปเรียกลูกชายออกมา บอกว่า ให้บอกย่าว่า ให้นำดาบไปไว้นอกบ้านที เขาสั่งแค่นี้ เพราะคิดว่าแม่ซึ่งรักเขามาก ก็คงจะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ลูกชายได้หายกลับเข้าไปในบ้าน แล้วก็ออกมารับพ่อ โทนถามลูกว่า จัดการเรียบร้อยแล้วหรือยัง ลูกชายคนโตของเขาบอกว่าเรียบร้อยแล้ว นั่นแหละ เจ้าโทนถึงได้กล้าเดินเข้าบ้าน เขาตั้งสติอย่างมั่นคง ก่อนจะเดินเข้าไปในเขตบ้าน อาการมึนเมาของกัญชา ก็ยังคงค้างอยู่ในสมอง เดินขึ้นบันไดบ้าน แต่เมื่อจะก้าวถึงบันไดขั้นสุดท้าย แล้วจะเดินไปที่ชายคาบ้านเท่านั้นแหละ เท้าของเขาก็ก้าวพลาด ร่างของเขาร่วงพลอยลงจากเบื้องบน สู่เบื้องล่าง และแล้ว เขาอุทานเสียงหลงด้วยความตกใจ มือพยายามจะไขว่คว้าสิ่งที่สามารถเหนี่ยวรั้งร่างของเขาเอาไว้ได้ แต่ก็คว้าได้แต่เพียงความว่างเปล่า ก็คืออากาศเท่านั้น แล้วแผ่นหลังของเขาก็หล่นกระแทกพื้นอย่างรุนแรง ด้วยน้ำหนักตัวและความสูงของบ้านที่ยกพื้นสูง คราวนี้ เขาแหกปากเหมือนเจ็บปวดเป็นที่สุด โทนรู้สึกเสียวแผ่นหลังวูบ เหมือนมีสิ่งหนึ่ง พุ่งทะลุทะลวงมาจากทางด้านหลัง พ้นออกมาทางหน้าอก ใช่แล้ว มันคือมีดดาบเก่าๆเล่มนั้นนั่นเอง เขาอุทานได้เพียงแค่นั้น แม่จ๋าคำสุดท้าย ที่เล็ดลอดออกมาจากปากของเจ้าโทน ผมขอโทษ และนั่นคือความรู้สึกเฮือกสุดท้ายของเขา ทั้งที่เขาพยายามจะหลีกเลี่ยงแล้ว แต่มันก็หนีไม่พ้น